นะครบเว้าเรื่องบุญกระถินสูพีสุนองอาฟังนะครบว่าบุญกระถินผู้ใดสร้างกอสส้างอยู่บอนทน่งเมืองใดอาบอนใดๆก็สิเว้าสูพีนองเอาฟังเนาะนะขออนุญาตบาทคํำผู้ม,มัก่อนจะหน่อย,ยังคอยฝอนสาวเดียว บ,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 บุญให้บุญบุญหน่อยบุญใหญ่บุญไก่บุญกาบุญสลองสลาบุญปั่นเข่าเคี้ยบุญผีกินน้ำบุญฟังละมหาชาบุญให้บุญบุญขาดได้สาวนังงงจังเสียวบุญพลาบาซังเสียวไอ่เต้าป่าเสียวไอ่เต้าปลา เมือ่อรออนเอเอแล้ ออกพันสาลึกลำประสงค์เจ้าเกินวันนับตั้งแต่มื่อดันสิ้นเขตประพัร,ารษาปาวนาเสด็จสาปองล่มไขทางบุคคลบาก,กันสางกองบุญมหาเลิศศรัทธาเกิดแเ,เ,เจ้าบุญล้นลืนคนน้าปฏติจันท์สิลำเริงตนคนก่อกองกระถินตามได้ยินขอ้องดำปองได้สนศีข้าม,มามาสับนี่บนทานอันใหญ่แปลว่าเลิศจะได้มหานีให่หวง คำยังหมายได้ควงแปรอีกไก่เาวกาวว่าเป็นสายสักจองเมื่อมัองฟ้าหรือบางที่แปลว่าสายสะดึงหรือกระแมนแผ่นเิ่นเม้าจังสันจำม,มันแนละคนกาะตินไม้ข้างต้นหายางบอกดีมีอยู่ในหนังสือจื่อเอามาเอาองค์พระสัตร์ทังเอาไปเอาเดิมเสริมแตง่งฉันได้เรียนเก็บยางแสดงให้ยางปีหน้าปนีสีดำเกีียวตอนทำ ลำแต่ข้าวกะตินสิเกิดมีตอนต้นยังมีคุณกาคงสักคุนสุดแซล้าบได้ปลาทิพย์แก้วปลาเนีปลายวืนมากให้ดาบวาขอบคุณเด้อย้เด้ออู่พ่อต่บินมาไกลให้หินอยู่กลางป่าผาไหลลดปากหงลงพื้นแบนไตตกลงใต้หงมไมเขตปาพน้าสน บ่มีคนไปพบตายวันหลายมือคือวาในั่ข้าวนั้นมีบ้านเดินป่าพบผูสาวแปลิวกะเลยเฝ้ารวงเอาผานั้นเป็นผาเจ้าอินทิราชสีเหลืองกะจังเปืองปางเก็บตาวขึ้นเมื่อบ้านขั้นสีดำกันใจตนอิงกะกบ,บ่ของเพราะว่าของสิ่งนั้นบ่เคยใช้หมูค่คนเห็นเต้าองค์เอกตนตนราชประศัโรองค์พุโรฒมร์ปูมเหลืองขุนเกา่าจังไม่เอาอยัางป่าถไว้ด้านมอขับสุ่ม ไปสงวัดควงอารามบุญต่อมาคดจังในซาดาวาเรือนตัวในดาลังจังในมีกะทินสืบมาทุกวันนี้เป็นของมีบลาหลน่นพุนอุนอันประเสริฐเกิดกะทินแต่พุ่นค้นเต่าจีจำตกมาฮอดบางกำเสที่ไงที่สามห้ากันผูกความเพียงกอบุญหนุนตังคือสัทั้งยังนั้นกัดตะโปเผยแผ่เศษทีเด้อเตียงแท้คตรสังก่อนเขา เป็นบาเสฐีสั่งก้อนมูผนายแม่หาลังคนว่าน้องส้างแลวเข้ากระถินเกิดสุนยัยไก่ไปเป็นของเหม็นเนา w นุ่มมองเมากระถินน้ำกกเขาก็เลยเป็นกระถินเนาพอเสทีจำเ,เจ้าใจให้กดเข้มเลยพอเต็มเข้านั้นอากุศลเขาแสกู่ผู้ตั้งบุญก็ส้างใจให้เนาเนาอเป็นจังซี่ลราพี่น้องโก,กเพิ่มเติม,ตมที่ก็กระทินเสฐีสีเน o ปางนั้นฉันจะกปรนละนายลุงตาป้าปู่พ่อได้มื่เก่เาเป็นคำเบาต่อกันขอหนึ่งนั้นใช้อำนาจบังคับอีแม่เอ้ยจับคนมาทำงานบ่อยสินเงินจ้างของกาตินกัะอะย่างพุทธทานโตกตตำและแดได้งินเงียดไย้หลายอคงเองเศรษที่ไอ้เฟ้งเฟ้งเขีเยดเก่งสามารถตอนที่สองอีพอตอนบอกัดการดั้มขนมบอลเอาฟื้นหัว ฟื้นบรไปเอาไปหักเอาแกงหัวเขามาดังไส้มันก็นเลยเป็นบาดพอ เศษที่มั่วเมาหายอาดําซาอดโทษบรรดาแกงหัวเขานั่นขึ้นคมตอนที่สามตอนบนวัวเข้อตุ้มหายดาปจานเขาขอที่สีอีแม่มีดกับเสียมหยิบเขามา่าเพิ่่เอาไปใส่ห่านั้นมีคนในขอทานมาเพิงเศษที่ท่านเรียกหน่าวันนั่นแต่งบุญกองกระทินกนเลยคุนมืดกำ,ดำนำพางกายยาอบกขอพนัน เห็นแล้วเศรษฐีหาเน่วขาโคกกระบื้อเป็ดไก่ของที่ไว้ถาเลี่ยงคนนั่นเบื่อฟุ่มขาหมูสัตว์มาตุงมอละนาดบันไล่บังกบพ่้นไปหามังกะทิ้งหรือมาใส่คนไปหามาหามังหากะทิ้งมะขาบารีคันหาบ่อไรคือสิเอาไปป่าหานั่นคือเศรษฐีเล่าเห็ดทั้งสันแต่ลบยบ่อไรบุญอก ละกขั้นแม่นามาได้ร่างว่นสิปันแจกขั้นแม่นหาพ่อได้จำไม่ปาดขอ้อพ่อแต่นายพนาเดินไปดันเดือนพานเด่ายกยังเลื่อนไปนาบ่อเศร้พาพันล้วงเท่าเขาเล่ากางพงบ่มีองค์มีไม่มังกะติ้งมาไกลพันจะไปนอนข้างกลางไายไทยห่มเห็นตะล้มปวงต้องใบไ,ไมน่นี่นั่น ต้นไม้นั้นมีทานอารักขารักษาควงสาขีมูโ่ให้ต้นในข้าวดันอินมาดนดันหิดนหันไหนวันไม่อูขาวผู้ขาวไปบอกเจ้าพี่น้องโอโอโอพี่น้อง่าเสร็จมีทานเท้าบุญสางบ่อเต็มบ่อเต็มบุญสางบ่อเต็ม น,นี่เพิ่นบอกมากบกเพิ่มเดิมที่พนาอีพอ่อก็กระถิ่นเศษฐีสีเนานุ่มปางนั่นฉันจักพันละได้ลุ่นตาป้าปูบอนใดได้สีเดาสู้พ่อแม่เฮาฟังกระจักอีหยังอยู่หลังจักอีหยังอยู่นาสำหรับตัวผู้ขากาบรูคือกันนีพอ่อเพราะว่าเกิดบรั้งเหตุการณ์โนแม่ผู้ขาได้ยินแต่กลูวบนมามีสามบรรแม่อา่าปฏิคู่ผู้ขาบรรลามีสาม แล้วพันจังมาขอที่หนึ่งคือยังขอที่หนึ่งคือจุนละกกทินพานามัอันที่สองนี่คือมัชฌิมะกัทินอันที่สามคือมหากัทินแล้วจุนละกกทินนี่แปลว่าจังใดจุนละกกทินนี่เพ่นมาเอินว่ากัทินหน่อยหรือว่ากัทินแลนพะนาพอเพ่นมาเฮห้ตึกตามคำามแมนมีพ่นบาน,นอ่ตามแต่ฟังมาก เพื่นมาได้ผลาหลายกับนับหมืน่นสร้างก้อนมูก,กับบแมเนคนอื่นสร้างก้อนขึ้นให้จุนจังเอินจุนละกฐินบอง ได้สานน้ำทำบุญกะถินหน่อยกะทินแลนปันมาเฮหทเึกตามพ่วงแมนเฮ็ทใหลวไม่วันเดียวอีแม่สามาขี้กบเกี๋ยวทำบุญสางคอเริ่มตั้งแต่เก็บดอกไฟเด้อพ่อมาอิวมาขินจะได้อออกมาเป็นเส้นฝ่ายเส้นได้แล้วจังใหญ่ขอม้าตำมาท่อพ่อแต่เสร็จแล้วนอกระจังน้ำมาายอม เล้วจงพ่อมาซอยกันหยิบหยิบออกมาเป็นยังหยิบออกมาเป็นพาจีวรนพ่อ ยิบออกมาให้เป็ดผ่าสะบงผ่าสังฆาแล้วจังนํำเอามาถาไว้สมข้เจ้านี่ล่ละคำพูดเล่าว่าจุละกกถินตราบแต่ลูกได้ยินมีมาจังสี่อันที่สองเป็นมามัดทิมกัถินนั่นคือกทินกลางป่าแม่น,นั่งมีสาขาเป็นคนสร้างสร้างอยู่ในหล่าวังเมืองสาวาัตถีอันเมืองสาวาัตถีกะจักอยู่ใส่ได้ลูกกระบหินได้ยินตะเนวนหวา แล้วพันจังวากระถิ่นการนา่งวิสาขาเป็นคนสร้างสร้างอยู่ในละวางเมืงสาวาทีในข้าดันกับมีภิกสูสามสิบรูปแต่ละรูปว่วานั้นล้วนมีความบักบันเข็งปฏิบัติจัดอยู่ในความสงอย่างสูงแรงก้าตั้งใจิตใจไว้ว่าสิเขาเฝ้าองค์พระสาสดาพ่อแต่ออกพรรษาเดินดังเดยเดือนในข้านั้นดองฟ้ายัางปันป่วนฟ้าเมื่อฟ้าม่วแม่นสิเปียกเบิดตัวก,กับพ่ได้โย เพราะจิตใจตั้งตัวเลยได้เฝ้าสมใจไในข้าวนั้นองค์สมมาเพิ่นจังตัดถามไปว่าพอเหตุจะไหนจีวอนขาดเก่าเพิ่นว่าย้อนนางหลายนะค่ะพ่อในข้าวนั้นองค์ ตรงทั้งสามสิบลูกกาจังภากันเล่ากลาบพูนความจริงพาองค์หลีเงียนความลำบากก็เลยหากเรียกประชุมสูงเผินบากระจักไอปะผมนี่พทธทนโนยาตบอกไขคาดว่ารับผากระถินตามแต่ลูกได้ยินว่าออกพันซาแล้ววิสาขานันแล้วได้ยินเขาพอดีกาจังหาวิธีถาวายผากรมูสิทธ บาดนีอันที่สามนี่เด้อคุณปู่เิ่นมามหากฐินพนะมหากฐินนี่แปลว่ามหาเศรษฐีเป็นคนสางสร้างอยู่ในระว่างเมืองกุชีน่าไรในเข้าดันพากกน้าหลายมี่หอตาลอยจังเบิดเปลืองไปหน่อยเป้ารองฝุงคนแต่ไผไปเป็นคนจนคนไห้เขามาห่วมมีบอกแต่ไปเป็นคนจน่นบ่ให้มารวมเพ่นให้เขามาห่วมแต่คนห่างคนมี ทุกคือเฮาไลหนีเม้นคุยเม้นสาบกองบุญเลยเป็นบาปตกแก่ฟุ้งม่านเพราะว่าเราทำด้านใจบอ่อสะอาดซ้าบอ่อนำนั่งใส่เพชรคขาดขาไก่ขาง่วบาปกัะเล่คู่หัวาตายไปเป็นแก่เนี่ยจังมีหูบคี่อบอและแม่เคยเห็นบ่ละแม่ารูปแผ่รูปทง ินจังได้ดำลงเห็ดมากตลอดมีขี้เค็บแม่ง,งอดหลูบเตาหลูบแล่ลูกขกบอจักแผ่นปานได้ดอกอีพอ เหล่าพันจังลากะถินนี่แปะต่อว่าคือไม่สะดึงเป็นก่อไม้มาขึงผ่าให้มันเค็งในการหิปเป้าเล็งมันกะจังท่านการบัตรีีเมาเรื่องมานนํำชิงน้ำญาาิองค์สมมาพันจังในประกาศแกสาธุชนมาให้เฮาทำขนตัวม่านให้เสื่อเคยเห็นกันทุกเมื่อย่เมียองกะถินนี่พ่อสมัยก่อนพันสิขุดี้ดินเนาะพ่อนํำขางงนทางในี่เป็นหลุดผู้ยิ่ง,ง บ่ใส่ส่งใส่เสือกองก้นกองดา่างอีนะี่เห็นบ่อ้าว เห็นกันถูกเมื่อยางแม่องค์กะถินพันได้ขุดรูดินเป็นหูคนหูดากมานมาเห็นนั่นหากนอนอยู่น้ำดินยา่แม่องค์กะถินไปท่านไปทอดได้บทยังอดหลอดบ่มีมันมากกว่าบุญปาลาตังวนเต็มกับดับเหมือนแม่นสิยูบานอื่นมาฟังลองฟังล่ำพลาก็ได้น้ำคือกันนั่นล่ะพอผู้บรนมาสวยคอขุดถอดขุดทางผู้อยู่ขอบอยู่กลางขุดทางคอยเจ้าพลารวมกันเขาบ ป้าป <rude S 2> ังนิดหน่อยนิดหน่อยบัวป้าปังก็นั่งลอนั่งลอบัวลาได้รอกันบัลาได้รอกันขัทพี่ดอกแก้วฟอนงามงามเว้ยงามฮัทให้นอนเด้อ ฉะนั้นแล้วเรียบบาปี่นอ่องชาวบานทุแบบพของเฮาเพศตื้อเกียติขีดตื้อค้องมีความสามัคคีกบเกี่ยวกันสร้างบุญมหากฐินสามัคคีขึ้นมาแล้วเพศตื้อเกียติตื้อค้องสมควรสี่ได้รับการยกย่องสรรเสริญเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบที่ดีให้ลูกให้หลานรุ่นหลัง ย่องพี่น้องบาดพุดเต็มพี่น้องไก่พี่น้องไก่เฮาสมควรแล้วเกิดเนาะแม่เนาะแม่นมาาคุณนายแม่นมาาคุณนายกะต้องเอาตอนเอาถอนอีก่อนฟังเอาตอนนี้ฟังตอนอีก่อนฟังก็สิยังยังจะร้อจนสักเสิ่มนี่ในเราข้างหน้าบอดอุ่น เริ่มหน้าแบ่ร์ทำบุตรสลาคมณลองหลายกายของน้องลูกความนั้นด้วความกับนเมียเงาโอเมียเงาโอพยาเมียบิงซิงนั่นล่ะซิงกับบวนลูกเต้าเข่าบวชความดำนับว่าดีกับไอ้น้องอดอันเดิมเลิศลำที่ลำพันมาเราจะเป็นผู้สนพนานยากคนที่ทำได้ทำได้ในรถใจใส่ยิงใส่ยิงไปถึงจังตะ่อกอนั่นล่ะกอเป็นบุญึ้นได้ใส่เริ่มหงงตุ๊กซิงเมืองสิ่งเมืองกับบวช อุดเป็นมัดหมุนลิงไล่เสียศสนาไม่บอกไม่บอกมาเป็นจับทั้ำสับทำสรบมหาบุญลุ่นโเป็นขันมากขึ้นขันผู้บ่หรือขันมาต้องมาต้งมาลอนสูอันดาไตรนันวันตะยังฟีฟีราไตรนันวันตะยังฟีฟีเป็นของพี่เป็นสุขพี่ปอลุงเราสิถือด้าแมวถือว่าเป็นของมาของมานี่ร้านไปจ็บใจจังแม่นเล่าดิสนอดีหลายดีหลายพิซซ่าแกะกะอาหาได้สูแนวหัวซน จ้าเกีวไปหงินหัวไตไผ่ราพ่อไผ่บ่ลงตุ้มสูงซ้ำเล่าพอดีมีด่าแม่มีแต่ของงามลรืนงามลรือนแล้วก็สุกขากาบาสังกตหวดุ้มดุ้มใบเใสยังตีใจกันในระหว่างดำงานยังตีใจในระหว่างดำงานเป็นอาหารของมคิดเสีใจไปเป็นตังนั่นสิเบิดกาอ้อยน้อยอย่างนั้นอย่างนั้นท่านไผ่บ่ได้ชบศพเล้าลาสุนเหล่าเป็นผูมิวังตึงบันเป็นบ้าอาซัดถ้ากะใจสีแหวนซัด ใจใสคือแหอยู่ในแรและกใต้อีไปสักบ่คืนยงทีซือตีซื้อขาวมิทาจุสุกเข้าไปก้นเามาทานมาานบ้อัวยแนวปิู่ได้ย้ม่าบอถ้าบอกสิยอมสซื่งงานบูได้กับบกคืนบ่คืนบ <c oughs> ่คืนัเจ้านแงสนไฟปลาขาวมิถย่างแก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 งดีเออจะมาโย้โอ้ยหน้แม่เป็นตาใสวังไว้ยังไม่ขาดวันนั้นนีเวลาดีลำอี ดาวดิ้งยูฟ้ายูฟ้าสิเป็นบาอยู่เห็นได้ได้เวทตุกให้แกผูยาได้เวิตุกให้แกผูขยะคุปในวัดเรามีขอสักให้เราบอใไ้ผู้ดันของงามของกามังค้เงละค่ำขัดาบาดจะเกิดจัดหนที่เป็นแล้วเจ้าเป็นดิ่งห้าสินแก่มาที่ค้าหกท่านปาสินแก่มาที่ค้าหกบาจะตกไปลุ้นเรามีเงินละกข้อาจาร์กาซีน้องสงา้ สอนไว้เยอนี่ก็ยังว่าท่านั่งเมปาริสุททางนี่ผานาั่งปาละมังสุขขังีังจำสิห้ฟังให้ฟังอาจำเอาระบอก้านังนั้นกัสินอเปาะทองแต่ตาซนึ่งว่าผลกกนะดานไม่นั่นละแม่นั้นเป็นสานละของทองอมไว้ส่วนเนื้อป่าส่วนปาริสุดทังใดทั้งในเป็นส่วนจับี่ส่วนปาราตีอดนางนางดังนี่บ้านนังนักนี่ระวังเป็นแอ เป็นเอเอสัดครั้งเป็นดน่งสวีสุดยิงยังยิงเกินกหนังบอมีพระก็สีทั้งไหเอาจะเลอกลางก็สีเอไบ้วาาจะเลอกคอยติดตามเอาแตุนีวันบิดเป็นคนไหนนี่ฮะเราพอเปิเป็นคนไหนนี่ฮะเราพอเปิเปนนดจังสีทั้งสั้อาเห็นหน้ามุบสมบนเบานี่นาาด้นา,นานเรามาดุดสมบันเบาหนี้ด้านเรล่ามาดุดบนยาไข่ฟุ้งคนบ้ากันสะกคิดบังแนวคิดบาง,ด,ขขบางดาวเาขว็น เอาเอ็ดกันหาทีิด่านกันนาซาลิบุตรีเลยออให้่าปมนี่รักถึงขอดนอนขอดงอนแล้วก็ยันไดลบุญเถิดฉาิรุนยักได้เป็นเจ้าพะเจ้าสอนมาที่นั่งเงาองค์นั่งเงาพิมพ์ังยมาปนบาลสมไปสู่ขึ้นเร่อหลังเรื่หลังไปสู่ขึ้นเรื่ลังอ่าพี่น้องเฮาเห็ดเด็กเหดเดถือข้อ ขอให้ปลาคุศลสนิจงมาตอบสนองพี่นอ้องให้ลำลำรวยรวยเงาวนี่ท่านหาปลง่งวนเอาอัฟอดเอฟอดทํากุณนาภัยก็เลยอาสาตัวเดือเงินลอยหนพี่ดอกแกว้วมอบใหแม่บัวสีบุษสีตามโยธา ขอให้คุณแม่ได้รับเดือแม่เดือเอหื่อยแล้วมาห่มใส่กองหินค่ะค่ะค่ะดูเด้อยี่ดอกแก้วด้

เจ็ดคนลงรักมันคง,งไม่เคยนะครับสองคนละสมคิดสอจับสองคนละสมคิดสอจับรักเป็นอบบาบอดที กะลังสาวสาวแม่ไก่ทำเข้าตั้งสาวสาวแม่ไก่รั่งงามไหลไหลจะคุณลังอักลังอักน่าแข็งแข็งแต่ว่าได้อ่านมามาน้ำปอดน้ำปอดมาปอดเข่าใส่เข่าใส่หักแล้วบ่ได้บร่อยควำมสดนวลนิ่งต่อสาวเบาเอกระไรเอวโรเรือกโรราบาแม่สังกัดบุตรสาบอันผิดลดรั่งชีวิตชีวิตกอยังน้ำกันไดผิดเพราะใจนี่แม่นั่งสมอาอ่านเคยมีสาบานและสัญญาไว้ว่า ไปว่าไปว่าได้พุทธีได้พุทธาทัานสอนไปกับไปกับมาใหม่มันเจ้าเราส न, ันลาบะ่างแม่น้องแม่น้องให้ระวังคห้พาเลยไปหาแม่ไปย้ำไปอ้ำแม่ปู แกกาคือนันเป็นนุมนัสุดหล่อวีนุ่มนั่สุดล่อวดีพูดกาปฏีผักหัานผลกล้วยส่วนกันด้วยสุมสายเป็นเบาเป็นเบาคือชาตทางบ้านตางบ้านนี่มากีเปด้วยใจดีหเิมด้วยใจทีหำกคลิมูสลดียว้านดี๋ยวก็ไม่นานออกจากบ้านเมืองการ เจอรักที่ผูกพันแต่รักนั้นอันตรายคุณร่างจังจะร้ายเป็นผู้แข่งย็งในคลองม,มีเงินมีที่ดินมีทรัพย์สินนั้นมากมายคนฝากตางไม่ยายเอาของลายพ่องทองโอ้รัอบอกได้ทุกปันน้งตาไรนอง่าใจเป็นของเจ้าของแต่มีแม่รือรักชาแต่ ยาไว้ในสวนละคือบาคืบาคือ e> ่าคือรูกมาาไว้เป่ามต่าแต่สูแต่สงคำนี้สวนพ่อสมควรละแต่ถึงเวลาเวลาสร่าคขี้คอยกูรูอ้อยมีกระนองนกูเอาเราขันม่นเสียง้อยสิเสงิดเจงิดอาก็ดิเอากัดาเป็นตา่ายเป็นตายังส่งเกาตาละบนบอกสัญญาสาตัวสาเท้าหินรง กินพ่อมันสวรรค์ปานไม่รวยป่าใจมีขันซองเนาะใจมันบัดนี้หันลงมาทั้งกาลสินในใยดอกแก้วฟังสายสายน้องจากแจ้บินความตายกลุ่มหมอแค่เงพุ่งค่อยหน่อยหันย้ายมีกระเสือแม่นบ่เธอสายสายพี่น้องฟังสาย i moleque, like